เราจะไม่ทิ้งกันนะเพื่อนนำไปเลยนำไปเลยเดี๋ยวเทียนนี่เก็บไว้ใช้คนเดียว อย่าส่องอย่าใส่อ๋อแสบตาเออง่ายๆครับของของฉัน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 ของว้ายสู้ฉัน ตายปะเนี่ยคิดว่าคิดว่า ชุดแดงอ่ะ ไม่นะคุณนา คือแจ๊ดอยากลองเล่น map door ดูเพราะว่าตั้งแต่เรารู้จัก Roblox มาแล้วเราก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างก็ไม่ได้ช่ำอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคนดูน้องๆเนี่ยบอกว่าอยากให้เล่น map door มาก map door มากเราก็งงนะค่ะว่าแบบว่ามัน door อะไรอะไรคือ door door อะไรเอ่ยอยากให้เล่น door อะไรนะคะเพิ่งรู้ว่ามันคือ map ผีซึ่งเขาบอกว่าแบบนี้สนุกอยากลองเล่นน่ะแปลไทยให้ด้วยเหรอ เกมนี้มีแสงไฟกระพริบเสียงที่ดังและฉากสะดุ้งไม่เหมาะกับคนที่มีปัญหาทางหัวใจ เกมนี้จำเป็นต้องฟังเสียงเอออะไรอะ ไม่ได้มีอะไรใช่ปะยังอยู่ในความสงบเนาะเฮ้ยผู้ชายเฮ้ยผู้ชายสองคนเลยอะเขินอะอุ้ยนี่มีลูกแล้วเหรอเอาลูกเกาะไหล่มาทำไมวะน่ะเฮ้ยมีลูกแล้วไม่ยุ่งด้วยหรอกอย่านี่ฉันอยู่ตรงนี้ก่อน มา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 เอ้ยมาหน่อยดิมาหน่อยมาโอ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาโอ้ยโอ้ย คนเดียวเหรอทำไมไม่มากันนะ นอยอะโรงแรมโรงแรมทำไม อุ้ย เหมือนหน้าคนเลยว่ะไฟนะ มีฝนตกพรำๆเปิดลิ้นชักได้เหรอ โอ้แล้วจะให้เล่นแบบนี้จริงเหรอเป็นบ้าเหรอคนดูให้เล่นแบบนี้ทำไมมันน่ากลัวหรือไม่น่ากลัววะหรือเราคิดเองมันก็แค่เกมเด็ก มีคนบอกว่าประตูเราเข้าได้คนเดียว <laughs> ไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่น ก๊อกก๊อกใครเอ่ยไม่มีคิดไปเองคิดมากนะคะจริงๆแล้วผีเนี่ยก็แค่จินตนาการของเด็กเท่านั้นแหละที่มันสรรสร้างนะใครเขากลัวกัน คาน คานได้ด้วย คานเหม็นหมา กุญแจห้องศูนย์ศูนย์หนึ่งเหรอ โอ้โหโอ้โหขายอะไรอ่ะบ้านคนยักษ์เหรอกี่ห่าไม่มันอันใหญ่จัง สวัสดีค่ะ มาพักโรงแรมค่ะกิ้ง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 เอ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมันไม่ได้ feel มันคนละ location ไม่กี้จะเป็นพนักงานเอาใหม่สวัสดีค่ะกิ้ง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 สวัสดีค่ะเอาเอากด <laughs> โอ๊ยไม่เล่นละเราต้องไปไหนอ่ะ อ่าอ๋อนี่ไง ศูนย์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 หนึ่งนี่ไงไขกุญแจเข้าไป แกะแกะโอ้โห ขังใครอ่ะ แม่เขาขังใครอ่ะไม่มันกุญแจมันอันดอกเท่าบ้านเลยอ่ะงง ปิดก่อนนะปะ ปิดประตูอ้าวไม่ได้ เปิดประตูเว้ยอะไรอ๋อไม่มีอะไรคิดเองตอนนี้คือเหมือนกับว่าพายุกำลังเข้ามาแล้วเราต้องอยู่ในโรงแรมนี้ทำไมเพื่ออะไรแล้วฉันมาที่นี่ทำไมฉันงง ประตูอุ๊ยส่องเลยด้วยเหรอชื่อของภาพวาดไปทำงานสาย <laughs> เฮ้ย มีใครแอบมองด้วยอ่ะนั่นคนหรือตุ๊กแกวะแอบงงอยู่นะ โอ้ยมันประตูจะเปิดเองอย่างเดียวไม่ได้เออตกใจเมื่อกี้นึกว่าอะไรขยับออกเป็นเงาประตูจะเปิดอย่างเดียวไม่ได้ปะมันแบบมันเสียระบบหมดอะประตูไม้เปิดเองคืออะไรมันต้องเป็นประตูกระจกที่เป็นประตูเลื่อนดิดิดเยอะเม็ดเยอะเปิดเองหมดเลยงง ดูนั่นนะเห็นปะ เห็นปะ มันเริ่มจะเม็ดละ เอาดีๆว่าแม่ มันมีกี่ห้อง ตรงนี้มีไฟแช็กนะคะทุกคน เราสามารถที่จะจุดได้ เผาเลยนะ <laughs> ไม่ไปแล้วนะเผาเลยได้ไหมอะแบบเผาทั้งโรงแรมแบบว่าให้มันจบเลยได้ไหมแล้วจะได้ไม่ต้องเจอผีอะ เงินปะเอาเงินทำไมเขาใจดีจังเขาวางเศษเงินไว้ให้ใครอมก็ไม่รู้ระหว่างทาง โอ้ อะไร ทำไม เกิดอะไรขึ้น ปิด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  อีฟก่อนเดี๋ยวขอไป <laughs> ขอดูตรงนี้ก่อน นี่ดีกว่าอันนี้ดูแบบว่าดูปลอดภัยกว่า ถอดถอนคำพูด เอาเอาไฟแช็กน้ำมันหมดเอาโอ้โห แล้วใครจะเข้าไปอะไฟแช็กก็หมดโอ้ โอ้โห มันมันไม่ค่อยน่ากลัวหรอก อุ้ย เฮ้ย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 เสียงอะไรอะอะไรใครวิ่งเมื่อกี้ จิตหลอมเหลวจิตปรุงแต่ง คืองี้นะ ใครมันจะเข้าไป เอาดีๆป้าในชีวิตจริงคือแบบเราเดินมาเจอแสงแบบอย่างเงี้ยแบบเข้ามาสิคะถ้าใครจะเข้า เข้าไปคือขิด เข้าไปรู้เลยว่าจะแบบตุยแน่นอนแล้วใครจะเข้าอ่ะแม่ โอ้ยเหี้ยอะไรอะ อะไรอะไรอะโอ้โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรวะ อ้าว มาจูบแล้วก็ไป ตกใจหมดเออทางเดินมาวะ เราต้องทำอะไรเมื่อกี้คือเราต้องจูบคืนปะ เฮ้ย ทุบหัวเหรอมา หล่อนออกมาอีเม็ดแกอยู่ไหน จะฟาดแกได้รูป อ๋อ ใส่ให้ตรงแน่เลย นี่ เสียงใครเดินวะ อ้าวแล้วไอ้วงกลมอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่ แอบเก่งแอบเก่ง ออกมาออกมาเออ วางก่อนวางก่อนอึบอึบอึบยังอึบอึบ โอเค ก็แค่ คนดีๆโอ้ยอะไรโอ้ยพูดไม่ทันจบเลยโอ้ยอะไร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 โอ้ย คือแบบ คนกำลังบรรยายกำลังพูดอยู่อะแล้วแบบแล้วทำไมมาทำอะไรแบบนี้มันแบบ มันไม่ได้อะมันแบบ มันงง เฮ้ย เอ้ามีไฟฉายได้ไงอะ มันสุ่มเหรอตอนแรกเป็นไฟแช็ก อีห้องนี้แหละ เอ้า มาไกลกว่าเดิมมาวะเนี่ย เอ้า ไม่คุ้นเลยอะไรวะ ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยวะ เอ้า ที่ไหนเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ เอา เอา ที่ไหนวะ มันไม่เหมือนเดิมอ่ะหรือเรามาผิดทางวะ เอ้ย ไปละไปเรื่อยๆไปเรื่อยแล้วตอนนี้ อ้าว ช่วยด้วยโดนขัง คุณตำรวจ อ๋อ โดนขังโดนหลอกด้วยเมื่อกี้โดนหลอกอ๋อฝั่งนู้น อ๋อประตูนี้ อุ้ยอะไรอะไรอะไรเมื่อกี้ลิฟต์มันเหรอ ฉันเจอลิฟต์ อ๋อถ่านไฟฉาย เออมา เฮ้ย อย่าคิดว่าจะจัว ฉันไม่จัว เออ โอ้โอ้โอ้เสียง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  ยังไม่มีเสียงคิดไปเอง อันนี้เสียงของจริง แต่ฉันอยู่ที่สว่างแกมาไม่ได้หรอก ห้องเดิมแล้วนี่เอ้า มันเปลี่ยนไปหรอ แปะไว้ก่อน นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอ๋อฐานลับอเมล่า เฮ้ย เอ้ยเออตู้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 ซ่อนผี ตู้ซ่อนจะเทย โอเคโอเคปลอดภัยละ ไม่ปลอดภัย โอ้ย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  โอ้โหแล้วใครปิดไฟอ่ะ ทำไมวิ่งผ่านธรรมดาไม่ได้ต้องเอาไฟไปด้วยหรือไงลำบากคนอื่นมันมืดไปหมดเลยเห็นปะเป็นผีแล้วยังทำความลำบากให้คนอื่นอีกเนี่ยตายแล้วยังทำความลำบากให้คนอื่นเนี่ยแย่นะรู้ปะรู้ตัวปะ เบอร์สิบห้า ไม่รู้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 ไม่ชี้ อะไรอ่ะ ลมมันพัดเหรอ จะเอ เอ สิบหก สิบห้า ไปสิบหกเลยได้ไหมหรือต้องเรียงอ่ะทุกคนมีใครรู้ป่าวว่ามันต้องเรียงไหมอ่ะ อุ้ยอ้าย แล้วเอาอะไรไปรอด ฮะ ไปก็ได้วะ ตกใจหมด อย่าพึ่งดิ ใช่ปะเสียงคนเดินมาปะ ยังไงอ่ะฉันต้องออกไปปะจะต้องออกไปไหม ถ้าเอ๋ อะไรอะไรอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่านะอย่าตายนะฉันอยู่ข้างในตู้ฉันต้องรอดนะอะไร ออกไปซะก็ออกอยู่นี่ไงมามึงดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บของเลยโอ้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 ยแล้วให้ทำไงก็เจ็บดีก็โอ้ยเงินไม่ใช่เอาเทียนมา อะไรอ่ะ ยี่ผี ก็แอบอยู่อ่ะแล้วมาไล่ทำไมไล่เราทำไมเราแอบอยู่มาไล่ให้ออกไปทำไมแล้วจะออกออกไปไหนอ่ะ ไม่อยากอยู่หรอกก็อยากออกแต่ก็บอกทางออกมาดิ แน่จริงแกก็บอกทางออกดิแล้วจะเติมเลือดยังไงอ่ะ อะ ฝนว้าย อ่ะฉันคิดทำไมเนี่ย เสียงฝนมันเล้าหรืออ่ะ มันกลัวเกิน ต้องเข้าไหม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 ต้องเข้าหรือไม่ต้องเข้า ว้าไอไอเกมเด็กน้อยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึงโอ้ยจะถึงอยู่แล้วแป๊บนึงดิวะ ไม่อ้อยไม่ให้โอกาสกันเลยเรื่องไงแล้วแบบ โห มันจะมากกันแบบใช่ไหม มันอยู่กันดีๆมันไม่เคยได้เลยใช่ปะคือแบบเป็นผีอะตายแล้วมีพลังพิเศษแต่ต้องมาฆ่าคนแล้วไม่ให้โอกาสคนเลยหรือไงฮะแล้วนี่วิตามินทำอะไรได้เนี่ย boost speed อะซื้อก็ไม่ได้ต้องใช้ Robux bug ไปเลยมา bug ก็ bug ซื้อแม่งเลย bug เลย bug ยังลำไยมาเล่นเป็นละค่ะเชิดไม่เชิดเผื่อได้เงิน อ่ะเห็นปะล่ะแวะนึงนะคะผีเพิ่งรู้คิวนะรู้บทหน่อยเนาะมันเป็นช่วงฟาร์มเงินเนาะมันไม่เหมือนเดิมเลยวะ เฮ้ย มันไม่เหมือนเดิมเลยอะทุกคนว่าปะมันไม่เหมือนเดิมนี่ว่าใช่ปะมันเหมือนแบบใหม่อะขยันสร้างเนาะเขาก็เก่งเนาะว่าปะ ก็ก็เว้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มีไม่มีไม่มีใครมาหรือว่าไม่ได้ผีวะลมพัดเหรอ อันนี้ผีอันนี้ผีมาอันนี้ผีมา โอ้โห อืม อ้าว โอ้โหแล้วให้ใครเล่นน่ะ ผมมืดอ่ะ อุ้ย เว้ยเอ้ยเอ้ยอะไรปิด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 อ่ะไม่มอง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  ไม่มองโอ้ยไม่ได้มองมึงสักหน่อยได้มึงน่ะเจ็บนะทางไหนโอ้ยไม่ลองปิดปิดได้ป่ะอีผีตัวเล็กอ๋อเจอละเจอละ เว้ยอะไรไม่ได้มองเลยไม่ได้อยากมองไม่ได้สวยอ๋อสรุปต้องมองหน้ามันเหรอก็ว่าอยู่แล้วมืดขนาดเนี้ยเอาไงอะ กินยาเลยได้ปะ กินเลยแล้วกัน ปิดปิดอะไรแบบเลิกปิดก่อนจ้าเลิกปิดก่อนเนาะโอ้ผิดทาง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย แล้วยาเพิ่งใช้เมื่อกี้ รู้ละเล่นเป็นละไอตัวปิดปิดเมื่อกี้คือเราต้องหันหน้าไปมองหน้ามันปิดเก่งมากอุ้ยช่างปิด อันนี้เอาด่านมาอีกแล้วอะนี่อะไรกล่องทำอะไรได้กล่องเฉยๆประดับประดาเปลี่ยนด่านไปเรื่อยเลยอะ ขยันน่ะ เจ็ดละเจ็ดละเจ็ดละ ไปละไปละไปละชั้นเก้าเปิดไฟค่ะเชิดชั้นสิบอย่ามาเก่งนะอีป่าทองสิบเอ็ดสิบสองอย่างเงี้ยอู้ หยอกเล่นหยอกเล่น อ้าวไม่เล่นละไปไงอะแม่แล้วหนูจะไปไงอะแม่เล่นลมตู้แล้วหนูจะไปยังไง อ๋อนี่ประตูเหรอเนี่ยก็มองตั้งนาน save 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 ปัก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 เฮลเฮล ส่งข้อความถึงตำรวจ แล้วเราไปยังไงอะ กระโดดพังกระจก เอื้อเอื้อ ก็พังไม่ได้ ไปไงวะ อ๋อ อันนี้คือกระจกแตกเหรอเนี่ย โอ้ยก็มองยากเนาะ ไม่ไม่ไม่แอบค่ะเชิด บาย อุ๊ย สิบเจ็ด หลอกวะเนี่ยเฮ้อ เฮ้อมา รู้ว่าหลอกจะเข้ามาทำไมโอ้ย เอาอีกแล้วไง เก้า ไปสิบเก้าเลยค่ะมันหลอกไม่ได้แล้วค่ะสิบแปดเพิ่งเดินมาเนาะนี่มียาให้กินบ้างไหมอ่ะหาได้ปะ อุ้ยนี่นี่อะไรเอา speed speed อะเอาไว้ใช้ตอนจำเป็นบอกเลยซึ่งตอนนี้จำเป็น speed boost เฮ้อเฮ้อขโมยของอย่างรวดเร็วทันใจเฮ้อเฮ้อ กวาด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 ทั้งหมดเอื้ออะไรไม่มีเนี่ยสำคัญสุดละขโมยของหมดเกลี้ยง <laughs> ก็ตอนสำคัญไงมันต้องขโมยของอย่างฉับไว อืมแอบไอเนี่ยของหลอกเด็กเนี่ยของจริง หลอกไม่ได้หรอกค่ะว้ายเนี่ย ตอนแรกมันมันหลอกไม่ใช่หรอมันไม่หลอกได้ไงอ่ะเปิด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 เร็วเร็วเร็วอย่าลำใหญ่อย่าลิดเยอะอย่าเม็ดเยอะ โอ้ ไม่ใช่ ไฟไม่ดี ไฟไฟใช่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 ว้าว อะไรอะไรอีกอะไรอีกไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นแกไม่เล่น อุ้ย ใครมอง เฮ้ยตบตาแตกเลยนี่ มองทำไมอาย มันไม่ทำอะไรใช่ปะ โอ้โหมองช้ำ มองช้ำเลยคือประตูมันต้องเข้าประตูตามเลขใช่ไหมแต่ดิจะเข้าตามอันนี้เพราะว่าหาของแป๊บนึงเนี่ยปาเตอร์กันตายนิดนึงเฮ้ยเงินฉ่ำเลยว่ะ อ๋อตกใจ กดไปโดนอ่า ฮะ เมื่อกี้เสียงในเกมหรือเสียงข้างนอกเกมวะ เสียงป๊อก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 เมื่อกี้เอาหลอนแล้วมึงนะ ทุกคนเมื่อกี้เสียง <laughs> ไม่มันเสียงมันอยู่ในข้างนอกเลยวะโอ้แต่ประตูเยอะขนาดนั้นนะฮะโรงแรมมันแบบ มันหรูหราหมาเห่า อะไรอ่ะมันมีแสงตรงเนี้ย ดูไม่ปลอดภัยดูเข้าไปแล้วจะเป็นนางฟ้าที่แปลว่าต้องตายก่อนถึงเป็นนางฟ้าอะไรเงี้ย ประตูเหรอ ประตูรับ ไม่มี อ่ะ ไม่ใช่อ่ะคิดไปเอง อ๋อแสงมาจากห้องนี้เซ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 ปักปักปัก กุญแจกุญแจอย่านะแทงด้วยกุญแจนะเข้ามาเนี่ยห้องเบอร์สามสิบออนดอยออนดอยครับห้องแบบออนดอย มีอะไรให้ฟาร์มบ่ เกมเด็กๆเกมหลอกเด็กเล่นเอาผีตุ๊กตุ่นมาตุ๊กตุ่นวิ่งได้อุ้ย ว้ายอะไรอะไร ขาดขาดขาดไม่ขาดวิ่งวิ่งวิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดขาดโอ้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 ทางไหนทางไหนทางตายไม่ตายอย่าบอก ขาด ไม่ขาด ทางนี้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  อะไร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 โอ้ยโอ้ยขาดโอ้ยขาดขาดโอ้ย คำถามนะ ใครมันจะไปเล่นร้อยร้อยประตูเนี่ย เหนื่อยนะตั้งร้อยชั้นน่ะใครใครเล่นเกมเนี้ยมีแค่สองชั้นก็พอสองประตูเข้าปุ๊บออกปุ๊บจบแค่นั้นพอเลยเล่นอะไรร้อยชั้นนั้นไม่เหนื่อยกันหรือไง อ๋อมันเล่นได้หลายคนใช่ป่ะมามันเล่นกับคนดูดีกว่าพาผ่านหน่อยดิไม่ไหวละมามาเล่นประตูนี้กันประตูที่เข้าได้แบบร้อยคน <laughs> มีประตูที่เข้าร้อยคนปะเนี่ยประตูนี้มามาใครมาเล่นกับ jz Oracle มาประตูนี้กันมาแอดมาได้นะ jz Oracle นะ เหนื่อยว่ะอ่านแชทแล้วกัน นอยอ่ะเออสะดุ้งเลยสะดุ้งเหมือนกัน ดีงับพี่ ดีจ้าอ๋อ ไม่มีใครมาห้องฉันเลยอ่ะนอนละ แล้วคนเดียวอีกแล้วใครจะไปเล่นโอ้ย อ่ามีเทียนให้ว่ะ เออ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  เฮ้ย แปลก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 เทียนดับเทียนดับ ร้อยชั้นคนเดียวแบบเยี่ยวราด เลยเยี่ยวจริงๆค่ะโอ๊ยอันนี้เขาให้ฟาร์มแล้วเป็นแบบฟรีสไตล์อุ้ยอ่ะขอบคุณปาเตอร์ เออปาเตอร์อุ้ยแปลกๆนะตามหลักเกมสมัยก่อนหรือเกมปัจจุบันเนี่ยการที่ให้ยาหรือให้อะไรรักษาเยอะเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเราจะไปเจอสิ่ง ที่น่ากลัว <laughs> ทำไมเกมนี้พูดแล้วมันไม่ทันขาดคำตลอดเลยวะเหมือนแบบจับเสียงพูดเหรอมาตอนแบบบ่นเกมตลอดเลยแบบหลายรอบแล้วมันเม็ดเยอะนะเกมนี้มันเม็ดเยอะเหมือนกันนะทุกคนกลัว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  มาเตรียมเลยค่ะ มาดิ มายังอ่ามาละ หล่อนจะแน่สักแค่ไหนอีผียังมาต่อย โดน speed boost ไปแล้วโอ้ ว้าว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 มาดิมาดิบูอ้าวบูเอาเอาติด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 ขอโทษขอโทษติดติด ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง ว้าวบูด โดบโดบโดบมาแล้วโดบมาแล้วพี่โดบมาแล้ว แกตามฉันไม่ทันหรอก ทางไหนทางไหนไม่รู้ก็ไปก่อนว้าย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 เอา เลิกไม่เล่นละเลิกโอ้ยเล่นกับคนดูดีกว่าไหมเหมือนจะไม่รอดแล้วอะไปไม่รอดอะ อุ้ย กลัวผีเหรอ กลัวผีแล้วหนูมาใครอยากเล่นตามมาห้องเน้นกันเร็วได้แค่สี่ที่นะเต็มอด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 นะเฮ้ยนี่ไม่ได้เข้าสงสารอ่ะเพื่อนโคตรน่ากลัวเลย กระเทยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหลใหญ่ขนาดนี้อุ้ยคนนี้เสี่ยวคนนี้เสี่ยวอุ้ยถอยไป ออกไปเฮ้ย ทำไรอ่ะอุ้ยแล้วอีกคนนึงไปไหนอ่ะ เอาไม่เหลือ หรือคนนึงเป็นผีเหรอเราต้องรอเพื่อนไหมอ่ะหรือไม่ต้องรอแล้วว้า ประตูปิดแล้วอ่ะไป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 นำหน่อยไอหมานำดิกดทำไมเรียกใคร นี่เดี๋ยวไข่ให้เดี๋ยวพี่ไข่ให้ครับตามผมมาครับนอนๆเงินนี่จองนี่จองเงินนะห้ามแย่งนะ ไปเอาเอาไปเลยเหรอเอาไปดิ นำนำนำ เอ้าใครอะ แกเป็นใครมาได้ยังไงฮะทุกคนออกมาอย่าไปเข้าใกล้มันเลยมันไม่ได้มากับเราเมื่อกี้ ฉันว่ามันเป็นผีถ้าเป็นผีใช่ไหม เฮ้ยโดนสิงเป็นใครมาได้ยังไงฮือหือหือ ฮะแล้วถือมีดมันทำไมอ่ะเป็นฆาตกรเหรอจะไปแทงใครหล่อนคือ impostor ค่ะหล่อนคือผีค่ะหล่อนคือผีของประตูนี่อ้าว อุ้ยตุ๊กตาน่ารักจังเลยปะให้อภัยก็ได้นำหน่อยว่านำหน่อย ขอขอขอเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อย่าเพิ่งไปดิยังไม่ได้เงินเลย เดี๋ยวรีบจังเลยเงินก็เอาเงินก่อนเอารอด้วย เออได้เงินอย่าเพิ่งดิรีบจังเลยเงินก็ไม่มี นะเรามาที่นี่เรามาล่าท้าผีเรามาเสี่ยงชีวิตตัวเองเดี๋ยวต้องกลับไปแบบรวยๆนำดินำได้จริงก็นำดินำไปเลยเราจะไม่ทิ้งกันนะเพื่อนนำไปเลยนำไปเลยเดี๋ยวเทียนนี่เก็บไว้ใช้คนเดียว อย่าส่องอย่าใส่อ๋อแสบตาเออง่ายๆครับของของฉัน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 ของว้ายสู้ฉัน ตายปะเนี่ยคิดว่าคิดว่า ชุดแดงอ่ะ ไม่นะ คุณนา คุณนา เสียใจ คุณนา ไปเราเสียใจแค่นี้แหละ เสียใจอ่ะไม่ได้ตั้งใจไม่เกี่ยวอุบัติเหตุโอ้ยโอ้ยขับ โอ้ยเกมมันตลกอ่ะ ไปเถอะไปเถอะ ทางนี้ค่ะ เอาจะไปขโมยของเขาว่าทำไมล่ะนะฮะเอาไปคืนนะผีเขาตามมาหลอกเอาไปคืนโอ้ยเด็กขี่ขโมยอุ้ย ดบยารอนะดบยารอนะแปลกๆนะผียังมาต่อยปะเนี่ยฉันเจอมาสามรอบแล้วตรงเนี้ยเชื่อฉันผียังมาต่อยอ้าวไม่ต่อยเนี่ยเหรอ เอ้า เอ้า อย่ายืนนิ่งดิกลัว ตามมาตามมา อันนี้ เอ๊ะอันนี้คุณๆนะ <laughs> ฉันกำลังบอกว่าคุณคุณนั่นหล่อนไม่ฟังฉันเลยอ่ะ ของฉัน โอ้ย โอ้ยตายไปละ โอ้โห โอ้โห แล้วฉันจะไปรอดอะไรแล้วมันต่างอะไรกับฉันเล่นคนเดียวเมื่อกี้ถามหน่อยฮะมันต่างอะไรกับที่ฉันเล่นคนเดียวฉันเล่นกับคนดูเว้ยคนดูพาฉันชนะไปที่ชั้นหนึ่งร้อยแล้วมันต่างอะไรกับเมื่อกี้ว่าฉันจะไปรอดได้ไง สิ้นแล้วเล่นอุ้ยไฟฉายเก็บได้ปะ ว้ายของฟรี ว้าย ว้าย ว้ายช่ำ ไม่กลัวไฟฉายของคนตายมีจ้ะมีขโมยใครมาก็ไม่รู้เมื่อกี้ อ่าผียังมาต่อยตรงนี้ ผียังมาต่อย ฉันเจอแกมา แปดพันร้อยล้านรอบแล้ว speed boost ว้าวโดบยาแล้ว ว้าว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 ประตูมิจิเอ๊ะ มิจิควอนตัมว้าวเอ๊ะ อาจารย์ ประตูจ๋า อ้าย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 อย่าตบฉันเลยอย่าตบฉันอ้ายไม่ตบจะจับกูออกนอกหน้าต่างเลย เลิกเลิกไม่เล่นไม่เล่นเลิกเลิก เลิก